ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของเนสกาแฟ วันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด แปด เจาะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สองแปด และ สองเจ็ด ชุดสามตัว สอง ศูนย์ หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยน้องลูกแก้วพาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ